วิธีการทำน้ำมันหมู น้ำมันจากหมู ตามขั้นตอนในการนำมา มันปรุงจากหมู ทำน้ำมันหมู น้ำมันปลอดภัย 100% เหมือนกับน้ำมันพืช ทำใช้กันนานๆ ยกมา
ฮ้อนนะ ไว้ลงหน้า
ตักออก ตักออก มันปรุงครึ่งโล มันปรุง 2 กิโล คนไปเรื่อยๆ สกัดมันออกมาเรื่อยๆ จนเป็นกรอบ ส่วนหนึ่ง ได้มาแล้วส่วนหนึ่ง หนึ่งถ้วย แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่ง สกัดออกมาเรื่อยๆ ได้ที่แล้วครับ น้ำมันจากหมู น้ำมันจากธรรมชาติ ไม่ได้สังเคราะห์เจือต่าง น้ำมันหมูทำเอง ไว้ใช้กันนานๆ ปราศจากสารพิษเจือปน จาก น้ำมันอีกส่วนหนึ่ง นี่อีกส่วนหนึ่ง ได้ประมาณนี้ มันปรุง 2 กิโล เกือบ 2 โล จะได้น้ำมันหมูประมาณนี้ ได้ประมาณครึ่งลิตร